สำหรับ AOT นะครับก็มีประเด็นแจ้งตลาดในช่วงวันศุกร์เย็นนะครับก็จะหลายท่านถ้าตามพวกเรื่องท่องเที่ยวเรื่องไอเดียของท่านนายกเนี่ยก็มีไอเดียอยู่พอสมควรนะครับว่าระยะหลังๆสนามบินบ้านเราเนี่ยดูเหมือนว่าตกอันดับของ Skytrax ที่เป็นคนจัดลำดับอยู่มากพอสมควรนะครับก็เลยมีแนวทางนะครับว่าให้ไปสอบถามทาง Skytrax ดูว่าจริงๆมันติด point ไหนอะไรบ้างนะครับก็เลยมีการพูดถึงนะครับว่าในสนามบินสุวรรณภูมิกับภูเก็ตเนี่ยหลายๆพื้นที่มันอาจจะยังใช้งานกันไม่เหมาะสมนะครับเราไม่ได้อำนวยความสะดวกในแง่ของผู้โดยสารมากเท่าที่ควรนะครับเอ่อก็เลยเป็นที่มานะครับว่า AOT ไปเรียกคืนพื้นที่เช่านะครับประมาณสองสนามบินรวมกันนะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตรนะครับพอเรียกคืนกลับมาก็แน่นอนว่าผู้เช่าก็ไม่สามารถนำไปหารายได้ได้นะครับก็ทำให้ต้องหยุดรับรู้รายได้นะครับผลกระทบเนี่ย AOT มองว่าน่าจะกระทบประมาณการรายได้เนี่ยประมาณปีละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับซึ่งอันเนี้ยถ้าเราถ้าผมให้ไปดูสัดส่วนรายได้นะมันไม่เยอะนะครับประมาณสัก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการรายได้นะครับแต่ถามว่าทำไมพี่โซ่ประเมิน downside กับกำไรเยอะจังนะครับเออผมต้องให้ภาพนี้นะว่า AOT เนี่ยเป็นอะไรที่ธุรกิจเนี่ยมี fixed cost ค่อนข้างจะสูงนะครับผู้โดยสารมากผู้โดยสารน้อยเนี่ยเอ่อ fixed cost ก็ประมาณเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่รายได้หายไปนะครับมันก็จะ impact bottom line ค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้เนี่ยเอ่อ impact เบื้องต้นพี่โซ่มองประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่จุดที่ผมคิดว่าพี่โซ่จะไป follow up เพิ่มเติมในแง่ downside นะก็คงต้องไปสอบถามในหลายประเด็นแหละว่าสัญญาที่เกี่ยวข้องมันมีอะไรบ้างนะครับ part หลักอย่าง King Power เนี่ยกระทบมากน้อยแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวพี่โซ่มีการอัปเดตกันนะครับก็อยากให้ทุกท่านตาม Telegram ของ Krungsri Securities นะครับเราอัปเดตข้อมูลกันค่อนข้างจะเร็วและเรียลไทม์นะผมค่อนข้างมั่นใจว่าเราถือว่าเร็วเป็นเบอร์ต้นๆของตลาดนั่นแหละนะครับก็ตามดูอัปเดตกันได้นะครับแต่ในด้านบวกนะพี่โซ่ก็มองว่า ถ้าประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับเอ่อแน่นอนว่าท้ายสุดเองเนี่ยเอ่อเรื่องของความพอใจของผู้โดยสารก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับอาจจะมี upside ผู้โดยสารมาชดเชยก็ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยวันนี้ AOT อาจจะตอบรับในเชิงลบนั่นแหละแต่เชิงกลยุทธ์ผมคิดว่าในระยะกลางยาวท้ายสุดมองยังไง AOT ก็เป็นผู้ให้บริการสนามบินน้อยรายนะครับก็ยังเน้นทยอยเข้าสะสมได้อยู่ดีนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งในมุมของกองทุนไทยไทย อี เอส จี ที่เข้ามาเนี่ย AOT ซี พี โอ เนี่ยถือว่าเป็นหุ้นหลักๆที่มีเวทในกองทุนเหล่านี้ก็ยังอีกตัวหนึ่งที่ช่วยซับในเรื่องของ downside ได้เหมือนกันนะครับคำแนะนำทางพื้นฐานพี่โซ่ยังให้เป็นซื้อนะครับดู target price เจ็ดสิบบาทห้าสิบนะครับผมสรุป AOT ไว้ประมาณนี้ครับพี่อาทิตย์และทุกท่าน
ครับผมขอบคุณครับโค้ชบู้นะครับ พูดง่ายๆก็คือ ข่าวนี้เป็นข่าวลบกับ AOT นะครับแต่ มันอาจจะลบมากหรือลบน้อยเนี่ย ถ้าใครไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารโค้ชบูบอกไว้เลยนะว่าไปสมัคร Telegram ของกรุงศรีนะครับซึ่งตอนนี้นะครับ
ครับ
AOT เนี่ยกำลังนั่งประชุมอยู่เลยนะนะเก้าโมงเนี่ยนะกำลังเริ่มประชุมเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีอะไรที่มันมีนัยสำคัญเข้ามาเนี่ยนักวิเคราะห์ของเราเนี่ยจะส่งข้อมูลข่าวสารตรงนั้นเนี่ยให้ทางอีเมล
ครับ
แล้วก็จะลิงก์ไปที่ตัว Telegram ของท่านนักลงทุนเลย
ครับ
นะครับอันนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางนะใครอยากได้ข้อมูลเร็วๆโค้ชบู้ย้ำแล้วนะว่า Telegram กรุงศรีเนี่ยเร็วเป็นอันดับต้นๆเลย <laughs> นะครับอันนี้คือ
<chuckles>
AOT นะฮะ
ครับผม
พื้นฐานยังแนะนำซื้อนะครับ เจ็ดสิบบาทห้าสิบ นะครับแต่วันนี้สั้นๆอาจจะมีเขย่านิดนึงนะฮะลองดูว่าห้ามหลุดโลแล้วกันนะโลรอบนี้ก็ประมาณสัก เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับโค้ชบู้ประมาณห้าสิบแปดบาทนะครับนักลงทุนนะ
ห้าสิบแปดนะ ครับผม
นะฮะ